โรงพยาบาลพระปกเกล้าของเราเป็นต้นนะครับ ในโรงพยาบาลประจำจังหวัดจะมีความหนาแน่นค่อนข้างมากนะครับในส่วนของผู้ป่วยนอกในส่วนของผู้ป่วยในและตรงนี้เองนะครับโรงพยาบาลปกเกล้าของเราก็เลยได้ดำเนินการจัดตั้งคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการขึ้นมาเพื่อตอบสนองกับประชาชนเป็นลำดับแรกนะครับเพื่อลดระยะเวลารอคอยนะครับแล้วก็ลดคิวในการผ่าตัดในการทำหัตถการในทุกๆอย่างนะครับที่เราจะดำเนินการในคลินิกพิเศษตรงนี้นะครับ ในส่วนที่สองนะครับที่เป็นประโยชน์ก็คือประโยชน์กับบุคลากรของของโรงพยาบาลเองนะครับในส่วนนี้เองเราก็สามารถที่จะใช้ศักยภาพของบุคลากรของเราทั้งในแล้วก็นอกเวลาราชการนะครับคือในเวลาราชการเราก็ทำเต็มที่ ในคลินิกพิเศษเฉพาะทางเวลาราชการก็เป็นการใช้ศักยภาพของบุคลากรของเรานอกเวลาราชการเพิ่มเติมขึ้นมาอีก
ผู้ป่วยนอก ส่วนผู้ป่วยนอกเนี่ยในระยะแรกเนี่ยเราเปิดบริการ ตรวจสุขภาพตรวจ check up นะครับ โดย การตรวจในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับครึ่งวันเช้านะครับ ส่วนที่สองก็คือเป็นการตรวจรักษาผู้ป่วยนะครับซึ่งเป็นผู้ป่วยไม่ติดต่อเรื้อรังเช่นได้แก่โรคเบาหวานความดันไขมันสูงนะครับแล้วก็โรคเจ็บป่วยทั่วๆไปแต่โดยตรวจโดยแพทย์เฉพาะทางก็คือเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการ ให้บริการทางด้าน ผู้ป่วยในนะครับในลักษณะการทำผ่าตัดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้เปิดบริการแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยเราเปิดบริการให้การผ่าตัดในผู้ป่วยศัลยกรรมกระดูกนะครับผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลังซึ่งปกติแล้วเนี่ยคิวพวกนี้จะเป็นคิวที่รอนานนะฮะเป็นถึง หนึ่งถึงสอง ปีนะครับพอเรามาเปิดการผ่าตัดนอกเวลาราชการก็ทำให้คิวเนี่ยสั้นลงนะครับ
ในส่วนของทีมพยาบาลก็เราเตรียมพร้อมในทุกส่วนไม่ว่าจะ เอ่อเราก็จะรอตามการบริการการรักษาของแพทย์ก็คือมีการเปิดให้บริการที่แพทย์บอกว่ามีการบริการเปิด check up ในวันหยุดพยาบาลเราก็จะจัดทีมพยาบาลที่ให้ให้การพยาบาลหรือ ให้การดูแลหรือเปิดที่จะช่วย support ไม่ว่าจะเป็นเป็นช่องทางเมื่อท่านที่มารับบริการเนี่ยเราก็จะมีพยาบาลพร้อมดูแลที่หน่วยผู้ป่วยนอกนะคะหรือว่าถ้าท่านจะต้องผ่าตัดเนี่ยเราก็เตรียมทีมพยาบาลสำหรับรองรับการขยายการบริการห้องผ่าตัดที่เพิ่มนอกเวลา หรือแม้แต่ว่าการบริการที่ท่านจะจองห้องพิเศษเนี่ยทีมห้องพิเศษเราก็พร้อมที่จัดทีมพยาบาลที่จะรองรับ ให้บริการเมื่อท่านต้องการห้องพิเศษเมื่อมา รับบริการในคลินิกพิเศษนอกเวลาของเราค่ะว่าเอ๊ะจะมาตอนไหนคลินิกนี้จะมาอย่างไรหรือจะจองห้อง ได้ไหมในราคาหลากหลายเนี่ยเราพร้อมที่จะดูแลท่านหมดเลยโดยที่ท่านสามารถที่จะประสานหรือสอบถามข้อมูลจากน้องพยาบาลที่เป็นศูนย์ให้บริการของคลินิกพิเศษนอกเวลาเบอร์ที่จะติดต่อได้ตลอดเวลาก็คือ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ สอง เจ็ด สอง ห้านะคะแล้วก็ยังมีเบอร์ภายในโรงพยาบาลที่สามารถโทรตรงได้เลยก็คือศูนย์ สาม เก้านะคะ สาม หนึ่ง เก้า หก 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 เบอร์ภายในต่อ แปด สอง ศูนย์ หก ถึง แปด สอง ศูนย์ เจ็ด ซึ่งจะมีน้องพยาบาลเนี่ยสามารถที่จะให้ข้อมูล